เป็นพระอังคีรสนะครับ
อ่า
ก็เป็นที่ที่ คนส่วนใหญ่เขาจะมาไหว้ขอพรกันครับ
ครับ ตรงนี้เราเรียกว่าพระอังคีรสนะครับเป็น
ก็ ก็เป็นแลนด์มาร์คที่หนึ่ง
อ่าเป็นแลนด์มาร์คหนึ่งแห่งของวัดป่าวชิรบรรพตเป็นที่ที่คนจะมาสักการะ
ครับ
แล้วก็ขอพร แล้วก็อธิษฐานจิตนะครับ
ใช่ ก็จะมีใช้แนวของปฏิบัติพุทโธ
อ่า
ในการเดินจงกรมแล้วก็นั่งสมาธิดูลมหายใจครับฝึกลมหายใจเข้าออก
อ่า ครับ
อาคารนี้จะเป็นระบบคีย์การ์ดเข้าออกครับ
อืม ก็จะใช้การเข้าออกโดยระบบคีย์การ์ดแล้วก็ห้องหนึ่งก็จะนอนได้สี่คน
ได้ คีย์การ์ดใช่
เรื่องความปลอดภัยก็เป็นสิ่งที่สำคัญต่อผู้ปฏิบัติธรรมนะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่วัดป่าวชิรบรรพตนะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงความเชื่อความศรัทธาอีกแห่งหนึ่งที่น่าสนใจมาก เมื่อเราคิดถึงเรื่องของการปฏิบัติธรรม เมื่อเราคิดถึงการภาวนา เมื่อเราคิดถึงการฝึกสมาธิ ทุกคนจะคิดว่าหุ้ยต้องยากต้องลำบาก ต้องเข้าป่า ต้องอันตราย แต่สถานที่แห่งนี้ครับ เป็นการปฏิบัติธรรมมิติใหม่ที่ผู้ที่มีความศรัทธาเนี่ยสามารถเข้ามาศึกษาเข้ามาปฏิบัติธรรม โดยสถานที่เนี่ยก็จะมีความเงียบสงบ มีความเป็นธรรมชาติ แล้วก็มีที่พักที่ค่อนข้างที่จะสะดวกสบาย เหมาะกับผู้เริ่มต้นที่สนใจจะเข้ามาศึกษาเข้ามาเรียนรู้เกี่ยวกับการภาวนา การฝึกสมาธิ และการยกระดับจิตวิญญาณของเราครับ และตอนนี้ผมอยู่กับพี่สมหวังนะครับ พี่สมหวังเป็นจิตอาสาอยู่ที่วัดป่าวชิรบรรพต วันนี้พี่สมหวังจะแนะนำสถานที่แนะนำวิธีการ ที่เราจะมาฝึกปฏิบัติ ฝึกสมาธิที่วัดป่าวชิรบรรพตครับสวัสดีครับพี่สมหวัง
ครับ สวัสดีครับ
ที่วัดป่าวชิรบรรพตเนี่ยครับ มีขั้นตอนหรือมีวิธีการในการปฏิบัติยังไงบ้างครับ
ง่ายๆเลยครับก็คือหนึ่งเราต้อง
อืม
มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง
อืม
ไม่อนุญาตให้นั่งเก้าอี้ ต้องกราบ
อืม
เบญจางคประดิษฐ์ได้
ครับ
ครับแล้วก็ถ้าเป็นเด็กก็รับเก้าขวบขึ้นไปแล้วก็ ต้องไม่ดื้อแล้วก็
ครับ
ทำสมาธิแล้วก็รักษาศีลแปดที่นี่ศีลแปดคือของเราจะเรียกเป็นสิกขาบทแปด
อืม
สิกขาบทแปดให้ได้ครับ
ที่นี่มีวิธีการฝึกปฏิบัติ ฝึกสมาธิยังไงบ้างครับ
ก็จะมีใช้แนวของปฏิบัติพุทโธ
อ่า
ในการเดินจงกรมแล้วก็นั่งสมาธิดูลมหายใจครับฝึกลมหายใจเข้าออก
อ่า ครับ ก็มีการภาวนาพุทโธ มีการดูลมหายใจ แล้วก็มีการเดินจงกรมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม
จากนั้นก็จะเป็นจิตอาสาช่วยประกวาดเช็ดถูบริเวณศาลาที่พักเพราะของเราไม่มีเจ้าหน้าที่ที่ทำความสะอาดจะใช้ระบบของจิตอาสาแล้วก็พวกที่มาปฏิบัติธรรมช่วยกัน
อ่า ครับ อ่า ครับ ครับ
ครับ
โอเค คนที่มาปฏิบัติที่นี่นะครับ ก็ได้ฝึกในเรื่องของการเป็นจิตอาสา การทำสาธารณประโยชน์ แล้วก็การฝึกเจริญสติ แล้วก็ภาวนาในรูปแบบต่างๆด้วย
ครับ
จุดแรกเนี่ยครับ ตรงนี้เรียกว่าอะไรครับ ณ จุดตรงนี้
พระเป็นพระอังคีรสนะครับ
อ่า
ก็เป็นที่ที่คนส่วนใหญ่เขาจะมาไหว้ขอพรกันฮะ
ครับ ตรงนี้เราเรียกว่าพระอังคีรสนะครับเป็น
ก็ ก็เป็นแลนด์มาร์คที่หนึ่งครับ
อ่า เป็นแลนด์มาร์คหนึ่งแห่งของวัดป่าวชิรบรรพตเป็นที่ที่คนจะมาสักการะ
ครับ
แล้วก็ขอพร แล้วก็อธิษฐานจิตนะครับ
ใช่
ตรงนี้เป็นสถานที่เราใช้ทำกิจกรรมอะไรครับพี่สมหวัง
ก็เป็นลานปฏิบัติธรรมทำกิจกรรมช่วงเช้ากลางวันเย็นหมดเลยครับสวดมนต์ฟังธรรมนั่งสมาธิเดินจงกรมใช้บริเวณนี้หมดครับ
อืม ครับ ครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นสถานที่ในการปฏิบัติธรรมนะครับ สวดมนต์ นั่งสมาธินะ ก็จะใช้ลานบริเวณตรงนี้ มีความร่มรื่นแล้วก็สงบมากเลยนะครับ
ใช่ ใช่ก็จะโปร่งเพราะว่าหลังคาสูงจะไม่ไม่ร้อนมากช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่จะใกล้กิจกรรมสวดมนต์ทวัตเย็นแล้วครับ
อืม อ่า
ตรงที่เห็นพระองค์สีเหลืองก็เป็นพระประธานของของวัดเรานะครับ
อืม ที่นี่ก็ไม่อนุญาตให้จุดธูปจุดเทียนใช่ไหมครับเพื่อ
ครับเพราะว่า
อ่า เป็นวัดที่รักษาสิ่งแวดล้อม
ใช่ครับ
อ่า บริเวณนี้เป็น อ่า สถานที่ใช้ทำกิจกรรมอะไรครับ
อันนี้เป็นโซนของโรงอาหารของวัดเรานะครับก็เป็นใช้หลักการอุ่นร้อนนะครับเพื่อป้องกันโควิดได้ระดับหนึ่งแล้วก็ป้องกันแมลงด้วยฮะ
อืม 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 ก็จะมีการอุ่นความร้อนตลอดเวลาถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ช่วงเวลาที่รับประทานอาหารมีกี่เวลาครับ เราก็ทานกันยังไง
ถ้าทานอาหารมื้อหลักก็คือมีมื้อเดียวก็คือช่วง สิบโมงเช้าทานพร้อมกันทั้งพระสงฆ์แล้วก็ผู้ปฏิบัติธรรมนะครับจะมีการตักอาหารที่โต๊ะอาหารนี้แล้วก็นำอาหารไปนั่งทานตรงที่ลานที่เรานั่งนะครับ
อ่า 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 อืม อ่า อืม ครับ ร้านกาแฟนี้คนที่ปฏิบัติเขามาทานได้ตอนไหนครับ
ก่อนเที่ยง
ก่อนเที่ยง
เพราะว่าหลังเที่ยงก็คือพวกที่มีนมผสมด้วยนมไม่ได้
อ๋อ
ก็เลยให้เฉพาะก่อนเที่ยง
อ่าแต่ว่ามานั่งได้ตลอดไหมครับหรือว่านั่งได้เฉพาะก่อนเที่ยง
นั่งได้ตลอดแต่ถ้าช่วงกิจกรรมก็คือช่วงบ่ายโมงถึงบ่ายสามก็ต้องเข้าร่วมกิจกรรมตามตารางเวลานะครับ
อ่า อ่า ครับอ่า
บ่ายโมงถึงบ่ายสามแล้วก็ห้าโมงห้าสิบ
อ่า
ถึงสองทุ่ม
อ่า
แล้วก็ตอนเช้าก็แปดโมง
อ่า
ถึงประมาณสิบโมง
ก็คือแปดโมงถึงสิบโมงก็ต้องปฏิบัติธรรมพอห้าโมงเย็น
ใช่ ถึงสองทุ่ม
ถึงสองทุ่มก็ต้องปฏิบัติธรรมช่วงเวลาว่างก็สามารถมาพักผ่อน
ตามอัธยาศัยได้เลยครับ
นะครับอัธยาศัยที่คาเฟ่ที่ร้านกาแฟหรือบริเวณที่สงบร่มเย็นบริเวณวัดนี้ได้
ร้านกาแฟครับ ได้ครับ เรือนพักอุบาสกนะครับสำหรับผู้ชายมาพักก็จะมีสองชั้นชั้นล่างก็สามารถกางเต็นท์นอนได้นะครับ ที่นี่ก็จะออกแบบให้โปร่งโล่งสบายนะครับชั้นบนก็จะเป็นห้องเป็นห้อง เป็นห้องรวม ใครถนัดที่จะนอนข้างบนก็ได้หรืออยากอยู่สบายก็นอนเต็นท์ข้างล่างได้ครับอากาศจะไม่ร้อนมาก
อืม ด้านหลังนี้เป็นอาคารอะไรครับพี่สมหวัง
ด้านหลังนี้เป็นอาคารที่พักของอุบาสิกาของผู้หญิงนะครับเป็นอาคารหนึ่งร้อยสิบห้องนะครับพักได้
อืม
สองถึงสี่ คนต่อห้อง
อืม
ซึ่งอาคารนี้จะเป็นระบบคีย์การ์ดเข้าออกครับ
อืม ก็จะใช้การเข้าออกโดยระบบคีย์การ์ดแล้วก็ห้องหนึ่งก็จะนอนได้สี่คนเรื่องความปลอดภัยก็เป็นสิ่งที่สำคัญต่อผู้ปฏิบัติธรรมนะครับเพราะฉะนั้นใครที่จะมาปฏิบัติที่นี่ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัยเพราะมีการแยกพักชายหญิงแล้วก็มีระบบรักษาความปลอดภัยด้วยคีย์การ์ด
ได้ คีย์การ์ดใช่
และนี่คือวัดป่าวชิระบรรพตหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวเชิงความเชื่อเชิงความศรัทธาของอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีเป็นสถานที่ที่เราสามารถกลับมาพักกายพักใจกลับมาอยู่กับตัวเองพัฒนาจิตใจพัฒนาสติของเราในการกลับไปใช้ชีวิตในชีวิตประจำวันในการกลับไปทำงานมีพลังใจที่จะไปเผชิญกับโลกภายนอกถ้าใครสนใจจะกลับมาอยู่กับความสงบวัดป่าวชิระบรรพตคือสถานที่ที่ท่านต้องมาครับ